ถ้าถามความรู้สึกจริงๆนะ มันมีบางแว็บ
คือมีระแวง
<laughs> มันมีแบบ ไม่ได้เตรียมชุดอะไรสวยไว้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยพร้อมไหมเหรอคะคิดว่าแบบอีกขอเวลาอีกนิดนึงละกันนะคะคงไม่ได้แบบตั้งเป้าหมายอะไรไว้ว่าจะกี่ปีกี่ปีคิดว่าถ้ามันถึงช่วงที่เราแบบคุยกันว่าเอาละอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะตอนนั้นนะคะ
พอไปเที่ยวบ่อยด้วยมั้งคะมันเลยแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาส
คลายล็อกดาวน์ก็ได้ไปเที่ยว <laughs> ได้ไปเที่ยวบ้างค่ะก็ไปทีนึงไปยาวเลย
เออ
เป็นไงบ้างคะทริปต่างๆที่ผ่านมาทะเลหวาน
เออ
ดีค่ะ
ทริปพักพื้นทะเลเป็นไงบ้างคะเล่าให้กับพี่ทีนะ
<laughs> ก็ดีอะค่ะ <laughs> ดีดีเป็นทริปที่ happy มากเลยอะค่ะคือฟ้าฝนอะไรทุกอย่างคือเป็นใจมากโรงแรมทุกอย่างก็คือต้อนรับดีมากคือเราก็ไม่ได้ไปทะเลนานแล้วด้วยค่ะแล้วก็พี่หมากคือเขาอยากขับรถแล้วก็ไม่เคยขับรถไปทางใต้เลยค่ะเขาก็เลยชวนว่าแบบเอออยากขับรถไปใต้เราก็เลยแบบอ้าวโอเคงั้นก็ตามใจอะค่ะ
คิดเพื่อจะไปฉลอง8 ปีของเราเลยไหมคะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะตั้งใจอย่างนั้นค่ะ
8 ปีที่ผ่านมาเรามี moment คิดไหมคะว่าจะแบบขอแต่งงานแน่
เออมีเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยลุ้นไหม
feeling มันได้ไหม
ถ้าถามความรู้สึกจริงๆนะมันมีบางแว็บ
คือมีระแวง
<laughs> มันมีแบบ ไม่ได้เตรียมชุดอะไรสวยไว้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
เออก็เต็มทุกวันนะ
หรอ ไม่นะแต่คือแบบพอจบวันก็คือเราก็ใส่ชุดแบบดินเนอร์สบายๆไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วพอเรารู้สึกแวบขึ้นมาแล้วเราจัดการยังไง
เราก็คิดว่าคงไม่อ่ะคงไม่หรอกอย่างเงี้ย
แต่อีกใจหนึ่งก็หรือจะเป็นไปได้
แอบลุ้น
นิดนึง <laughs> นิด
อ่ะในเมื่อใจเราคิดว่าทริปนี้มันอาจจะมีแวบๆเราได้มีเตรียมอะไรก่อนหน้านั้นป่ะเตรียมความพร้อมแค่ไหน
แต่งหน้าไว้ทุกวันในที่
ไม่ได้
รู้สึกที่ทริปหรือว่ารู้มาก่อนไป
รู้สึกในทริป
อ่า
moment ไหน
เออถึง
ที่
เพราะอะไรเพราะว่ามันทุกอย่างมันดีไปหมด
ใช่แบบมันแบบไม่รู้ว่าโรงแรมคือแบบเหมือนผลักบอกว่าขอนะขอนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาจัดให้หมดเลยใช่ไหมโรงแรมแบบเหนือความคาดหมายของเรา
<laughs> โรงแรมจัดดีมากค่ะ
เป็นรูป MK อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นปะ
ใช่ใช่คือทุกอย่างเลยเอาจริงๆคือรู้สึกตอนที่แบบที่พะงันนะคะคือจะจบทริปแล้วอันนั้นน่ะคือโรงแรมเขาน่ารักมากเลยอะค่ะเขาจัดมีเป็นแบบให้ดูมีเป็น cinema ด้วยให้นั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้เป็นการเตรียมของพี่หมากครับทางจัดเตรียมให้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ภาพทุกอย่างคือโรงแรมค่ะ
ถ้าสมมติวันนั้นมันมีแบบพิเศษขึ้นมาจริงๆเราก็
มีความพร้อมแค่ไหนเรามีความพร้อมแค่ไหนถ้ามันต้องเกิด moment นั้นขึ้นมา
ก็นั่นแหละค่ะที่รู้สึกก็คือรู้สึกนิดนึงเพราะว่าเราก็เอะก็เออมันคงยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
จริงคิมพร้อมหรือยังล่ะ
ตัวคิมเอง
พร้อมไหมเหรอคะคิดว่าแบบอีกขอเวลาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
มันเหมือนมีชาวเน็ตอ่ะเขาก็ลงรูปว่าแบบว่าเหมือนเราไปลง เสาเข็มเสาบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นไงครับ
อ๋อ <laughs> ไม่มีอันนั้นคือทำบุญเฉยๆอะค่ะ ใช่
ไม่ใช่ไปลงเสาเอกทำบ้าน
มันไปทำบุญเฉย
ดูบรรยากาศมันเหมือนลงเสาเอกทำบ้านเลยนะ
วันนั้นพี่หมากตอบว่าอะไร
อ่ะแล้วถ้าเป็นวันนี้คิมจะตอบว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นเรือนหอหรือเปล่าหรือมันเป็นบ้าน
ยังไม่ถ้าเรือนหอยังไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวขอกลับไปเล่าคำตอบก่อน
ขอกลับไปดูคลิปก่อน
ถ้าจะเป็นคู่เราที่จะแต่งก็คือสักประมาณ2 ปี สรุป
คงไม่ได้แบบตั้งเป้าหมายอะไรไว้ว่าจะกี่ปีกี่ปีคิดว่าถ้ามันถึงช่วงที่เราแบบคุยกันว่า เอาละอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะตอนนั้นนะคะ